สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเพื่อค้นหาต้นแบบที่อยู่ภายในตัวของเรา มาเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าออก ลึกๆ ช้าๆ ปลดปล่อยความตึงเครียด ความอึดอัด และการต่อต้านใดๆลง รักษาระดับการหายใจให้สม่ำเสมอ หายใจลึกๆ ช้าๆ ปล่อยให้การหายใจออกแต่ละครั้ง นำเราไปสู่สภาวะที่ผ่อนคลาย เงียบ สงบ และลึกลงไปเรื่อยๆ จินตนาการว่าเรากำลังเดินอยู่บนทางเดินในชนบทที่งดงาม ห่างไกลความวุ่นวาย สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่ม มีดอกไม้บานสะพรั่ง นกตัวเล็กๆบินไปมา ส่งเสียงทักทายกันอยู่ตลอดเวลา มีกระต่ายตัวเล็กๆ สีขาวน่าเอ็นดู กระโดดไปมาอยู่ข้างทางเดิน ผีเสื้อหลากสีบินบนอยู่รอบๆต้นไม้ที่มีดอก สวยงามเหลือเกิน เรายังเดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วเราก็เดินมาถึงหน้ากระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง เราเดินเข้าไปข้างใน ประตูกระท่อมเปิดแง้มเอาไว้ เหมือนกำลังรอเราอยู่ เราใช้มือผลักประตูเดินเข้าไปข้างในตัวกระท่อม ในกระท่อมหลังนั้น ตกแต่งไว้อย่างน่ารักและสวยงาม เรากวาดสายตามองไปรอบๆห้อง สายตาของเราสะดุดกับตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ ช่างดึงดูดความสนใจของเราเหลือเกิน เราเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าใบนั้น เอื้อมมือเปิดประตูตู้ออกมา เราใช้มือผลักเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ในตู้ออกไปไว้ข้างๆ อ่า ผนังด้านหลังของประตูเป็นช่องทางทอดลงไปข้างล่าง เรามองเข้าไป เห็นเป็นบันไดหินทอดลงไป ดูอบอุ่น น่าปลอดภัย มีแสงสว่างจากตะเกียงเล็กๆที่แขวนไว้ข้างผนัง เราเดินเข้าไปในตู้ เข้าไปในช่องทางนั้น แล้วเราก็ก้าวเดินลงบันไดหินที่สวยงามนั้น เรา ก้าวลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทีละขั้น ทีละขั้น อากาศภายในนั้นโปร่งสบาย มีลมพัดผ่านมาเบาๆ ในที่สุด เราก็มาถึงบันไดขั้นสุดท้าย เราพบว่าเรา ยืนอยู่บนระเบียงริมฝั่งน้ำที่กว้างใหญ่ มีแสงของพระจันทร์ส่องสว่าง มีเงาจันทร์สีเหลืองอร่ามสะท้อนแสงอยู่ในน้ำ เรานั่งลงตรงขั้นบันได ฟังเสียงสายน้ำไหลเอื่อยๆ รู้สึกได้ว่า บรรยากาศ อบอุ่นเหลือเกิน เรารู้สึกปลอดภัย แงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นดวงดาวระยิบระยับมากมาย ห่างออกไป มีเรือ กำลังลอยลำเข้ามา ล่องเข้ามาช้าๆ บนเรือมีร่างร่างหนึ่ง อยู่ภายใต้เสื้อคลุมลินิน ร่างนั้นเรียกเราเข้าไปหา เรา รู้สึกปลอดภัยเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ เราก้าวขึ้นไปบนเรือ และรับเอาเสื้อคลุมตัวยาวมาสวม เรือ พาเราล่องไปเรื่อยๆ ผ่านอุโมงค์แคบๆเข้าไป ท่านผู้เฒ่าที่อยู่ในเสื้อคลุม เริ่มร่ายมนตา เป็นภาษาโบราณที่ไพเราะ เรา รู้สึกผ่อนคลายและเบิกบานใจอย่างประหลาด มีแสงสว่าง ปรากฏขึ้นที่ปลายอุโมงค์ เมื่อเรือล่องเข้าไปใกล้ๆ แสงก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ เรารู้สึกได้ว่า เรา ได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าไปสู่อาณาจักรแห่งนั้น เมื่อเรารู้สึกยอมรับในคำเชื้อเชิญนั้น แสงสว่างก็อาบมาที่ตัวของเรา พอแสงมาต้องที่ตัวเรา ตัวของเรา รู้สึกเบาและไร้น้ำหนักขึ้นมาทันที ตัวของเราเริ่มลอยขึ้นจากเรือ ผนึกรวมเข้ากับแสงที่อ่อนโยน จนเป็นหนึ่งเดียวกับแสงนั้น เป็นวงแสงที่เต้นเป็นจังหวะ เป็นอาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ เราจะสามารถปรากฏกายเป็นรูปแบบหรือร่างกายใดก็ได้ สถานที่ใด ก็ได้ จินตนาการให้เราปรากฏกายเป็นเทพีเฮล่า ราชินีแห่งโอลิมปัส ราชินีแห่งเทพทั้งปวง เราคือราชินีผู้มีพลังและเปี่ยมไปด้วยความงดงาม เป็นราชินีผู้ครอบครองโลกที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ พลเมืองของเราเชื่อมั่นในความหนักแน่นและความแข็งแกร่งของเรา เราเป็นสุดยอดแห่งการแสดงออกด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง จงรู้สึกถึงจิตสำนึกของเทพีเฮรา จงรับเอาความรู้สึกในการเคลื่อนไหวร่างกายของเธอ จงรู้สึกว่ามันเป็นอย่างไร ภายใต้ท่าทางของเธอ การใช้คำพูด ของเธอ การแสดงออกทางสีหน้า ของเธอ จงมองโลกผ่านสายตาของเธอ จงฟังเสียงต่างๆในโลก ผ่านหู ของเธอ ทีนี้บอกลาเทพีผู้นี้ แล้วย้อนกลับไปสู่รูปแบบของแสงแห่งความเป็นจริงสูงสุด เรา กลับไปสู่อาณาจักรแห่งความเป็นไปได้ที่แท้จริง กลับสู่วงแสง ที่เต้นเป็นจังหวะอีกครั้ง ทีนี้เรา ปรากฏกายขึ้น เป็นผู้เฒ่าที่มีความสามารถในการหยั่งรู้อนาคต มีความปราดเปรื่อง และมีทักษะในการจัดการกับมรสุมชีวิต เราเป็นนักปราชญ์ผู้มีเครา เป็นฤาษีที่ยิ่งใหญ่ เรา มองรูปแบบและปรากฏการณ์ของโลก สอดคล้องไปกับจังหวะของจักรวาล เราอยู่บนโลก แต่ไม่ได้เป็นของโลก ความคิด ถ้อยคำและการกระทำแต่ละอย่างของเรา แสดงออกถึงความสามารถที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง จงรู้สึก ถึงการมีจิตสำนึกของปราชญ์ว่าเป็นอย่างไร จิตใจของเราคือจิตของผู้ยังรู้อนาคต จงรู้สึก ถึงการมีความคิดของท่านผู้เฒ่า จงรู้สึก ถึงคำพูดของท่าน ท่าทางของท่าน และมองโลก ผ่านสายตาของท่าน คราวนี้ก็ปล่อยท่านผู้เฒ่าผู้ยังรู้อนาคตไป กลับคืนสู่ตัวตนแห่งแสงอีกครั้ง เข้าถึงส่วนลึกสุด ของเรา แล้วปรากฏตัวขึ้นเป็น ผู้ไถ่บาป เราเป็นแสงแห่งความเห็นอก เห็นใจ ส่องสว่างไปทั่วด้วยการให้อภัยและความหวัง การปรากฏตัวขึ้นของเรา ขับไล่ความมืดมน เราเป็นแก่นแท้ของอวตาร เป็นแก่นแท้แห่งพระคริสต์ และเป็นแก่นแท้แห่งพระพุทธะ สังเกตความคิด ที่เกิดขึ้นในจิตใจ ของผู้ไถ่บาป รู้สึกถึงอารมณ์ในหัวใจ ของผู้ไถ่บาป มองโลกโดยผ่านสายตาของผู้ไถ่บาปที่เปี่ยมล้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ มองโลก โดยผ่านสายตาของผู้ไถ่บาปที่เปี่ยมด้วยความรักสำหรับทุกสรรพสิ่งที่มีความรู้สึกทั้งปวง คราวนี้ปล่อยผู้ไถ่บาปไปและกลับคืนสู่ตัวตนแห่งแสง เราเป็นแสงแห่งความเป็นจริงสูงสุด เป็นบ่อน้ำอันบริสุทธิ์ของพลังแห่งจักรวาล เราเป็นความสามารถที่ซ่อนเร้นและสมบูรณ์ของทุกสรรพสิ่งที่เคยเป็นในอดีต ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และที่จะเป็นในอนาคต จงเข้าสู่ความล้ำลึกของธรรมชาติแห่งแสงนี้ ปรากฏกายขึ้นเป็นเทพีดิเมเตอร์ พระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เราเป็นพลังหล่อเลี้ยงที่สำคัญ เป็นพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มอบความรักและเมตตาแก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง เราเป็นแบบฉบับของพลังงานสร้างสรรค์ที่กำหนดรูปแบบและปรากฏการณ์ต่างๆ จงรับรู้ถึงจิตสำนึกของพ่อแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ จงมองดูการสร้างสรรค์โดยผ่านสายตาของเธอ ได้ยินการสร้างสรรค์ผ่านหูของเธอ หายใจเข้าออกด้วยลมหายใจของพ่อแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้ปล่อยพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ไป แล้วกลับคืนสู่ธรรมชาติแห่งแสงอันบริสุทธิ์ ดำดิ่งลงไปในความล้ำลึกของชีวิต ปรากฏกายขึ้น เป็นเทพีอเทนา เทพีแห่งปัญญา เราเป็นผู้ปกป้องความมีอารยะ และเกี่ยวข้องกับความรอบรู้และปัญญา ศิลปะและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เราเป็นนักรบแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริง ที่อุทิศตนให้กับการทำลายล้างอวิชชาใดๆ ที่ขัดขวางการปรากฏขึ้นของสัจธรรม รู้สึกถึงจิตสำนึกของเทพีแห่งปัญญา มองโลกผ่านสายตาของเธอ ได้ยินบทสนทนาทั้งหลายผ่านหูของเธอ เราเป็นความละเอียดประณีต ความงดงาม ความศิวิไลและมีปัญญาที่มีคุณค่าสูงสุด คราวนี้ปล่อยเทพีแห่งปัญญาไป กลับคืนสู่สภาวะเดิมแห่งแสงอันบริสุทธิ์ หลอมรวมกลับไปสู่ชีวิตที่ไร้ขอบเขตและไร้ล่าง ดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของเรา ปรากฏกายขึ้นเป็นเด็กน้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการแสดงออกของพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ เราเป็นผู้ที่จุติขึ้นจากความไร้เดียงสา ที่แสดงให้เห็นถึงความคาดหวัง ความรักที่ไร้เงื่อนไข เราเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ เราเกิดจากบิดามารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเราเติบโตด้วยโชคชะตาและพลังแห่งจักรวาล จงมองโลกผ่านสายตาของเด็กน้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์นี้ จงรู้สึกถึงความรักที่ไหลผ่านหัวใจแห่งความไร้เดียงสาของเด็กน้อย และพบกับประสบการณ์ของการเล่นสนุกเหมือนเป็นเด็กน้อยแห่งแสงที่มีความสุขในการมีชีวิต คราวนี้ปล่อยเด็กน้อยผู้ศักดิ์สิทธิ์ไป แล้วกลับคืนสู่แสงแห่งความเป็นจริงสูงสุด แสงที่เต้นเป็นจังหวะเหมือนจังหวะของหัวใจ ดำดิ่ง ลงไปในแก่นแท้แห่งแสงของเรา คราวนี้ปรากฏกายขึ้นเป็นผู้วิเศษแห่งจักรวาล เราเป็นสุดยอดนักมายากล สามารถเสกสิ่งต่างๆให้ปรากฏขึ้นและหายไปได้ เราสามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆเป็นวัตถุด้วยความตั้งใจ ได้ เราคือความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด พบกับประสบการณ์ที่เราเป็นพระกฤษณะ ผู้วิเศษแห่งจักรวาล ผู้ที่สามารถทำให้สิ่งต่างๆที่เราต้องการปรากฏขึ้น รับรู้ถึงความรู้สึกของผู้วิเศษ มองจักรวาลโดยผ่านดวงตาของพระกฤษณะ รู้สึก ถึงประสบการณ์ว่า จักรวาลเป็นร่างกายของเรา เราไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่จักรวาลอยู่ในร่างกายของเรา ใช้เวลาต่อจากนี้ จงเล่นกับพลังงานสร้างสรรค์ในตัวเรา ปรากฏกายขึ้นในรูปแบบต่างๆที่เราเลือก จงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการเป็น สมมุติจิตสำนึกของคุรุผู้ยิ่งใหญ่ พบกับประสบการณ์บนโลก ในฐานะผู้นำการเมืองที่มีอำนาจ รู้สึกถึงการกลายเป็นนกอินทรีที่มองโลกในขณะที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นปลาวาฬและจิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำที่สนุกสนาน ไม่มีข้อจำกัดที่เป็นไปไม่ได้ของเรา เพลิดเพลินไปกับตัวตนที่แท้จริงของเรา เบิกบานไปกับประสบการณ์ต่างๆที่เราได้รับ ในตอนนี้เราเป็นเทพ เป็นบุคคลสำคัญ เป็นศิลปิน เป็นทุกๆอย่างในร่างร่างเดียวกัน ปล่อยความรู้สึกให้อยู่เช่นนี้นิ่งๆสักครู่ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา ดูว่ามีแนวทางคร่าวๆใดเกิดขึ้นบ้าง มีต้นแบบแบบใดที่เราต้องการจะเป็น นำเอาต้นแบบที่เราต้องการออกมา แล้วจดบันทึกไว้ หลังจากนี้ให้เราเริ่มสะสมรูปภาพ สัญลักษณ์ หรือสิ่งใดๆที่เตือนใจให้เราคิดถึงต้นแบบที่เราเลือกไว้ นำเอาบุคลิกลักษณะของต้นแบบ มาสู่การดำเนินชีวิต หลังจากนี้ในการดำเนินชีวิต ให้เราถามตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งที่เรากำลังทำ สิ่งที่เรากำลังคิด ตรงกับต้นแบบของเราหรือไม่ เมื่อประสบเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจ ให้ถามตัวเราเองว่า ถ้าเป็นต้นแบบของเรา พวกท่านเหล่านั้นจะตัดสินใจอย่างไรในประสบการณ์อย่างนี้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้ดำเนินชีวิตด้วยความยิ่งใหญ่ ขอทุกท่าน ได้แสดงความสง่างามของพระเจ้าผ่านการดำเนินชีวิตในร่างมนุษย์ ขอให้ใช้กุญแจที่สำคัญนี้เป็นประโยชน์ต่อชะตาชีวิตที่อัศจรรย์ของเรา และพบกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ